สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่ช่องนายแสบ Channel นะครับแต่วันนี้จะมารีวิวรถนะครับว่ารถแต่ละคันนะครับที่ในกลุ่มไปกันนะครับแต่ละคันนั้น <coughs> ได้ทำอะไรมั่ง วันนี้เราจะมาดูช่องปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะช่องนี้คนติดตามเยอะแยะมากมายปุ๊บปั๊บนี่เขาซื้อรถมาเท่าไหร่ทำอะไรมั่งนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าของใช้มีอะไรมั่งแล้วก็ใช้ราคาไปเท่าไหร่นะครับ
สวัสดีครับผมโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับหรือทางอุบลก็โต้งอุบลคาร์เซอร์วิสนะครับผมก็รับซ่อมรถ งานประกันภัยงานเงินสดนะครับไม่มีแต่งนะครับเป็นงานรถเดิมๆนะครับซ่อมรถเดิมๆครับผม
นี่ก็คือเจ้าของรถคันนี้นะครับ
ครับไททันนะครับไททัน 4x4 นะครับ
ผม ไททันอ๋อ ทำอะไรอาชีพทำอะไรนะครับ
ซ่อมรถยนต์ครับซ่อมรถยนต์เปิดอู่ซ่อมนะครับ
ซ่อมรถยนต์ผมคิดว่าขนกระหล่ำนะครับ
<laughs> ก็อันนี้เป็นอาชีพเสริมอันนี้อาชีพเสริม
เห็น คันนี้ทำอะไรไปบ้างนะฮะแล้วก็แต่ละชิ้นนี่ยังไงเท่าไหร่นะครับเอาตามความจริงนะครับไม่ต้องกลัวเมียดูนะครับ
ราคาอาจจะไม่เป๊ะเท่าไหร่นะครับต้อง <laughs> ขอสงวนไว้ก่อนด้านหน้าเนี่ยผมติดสติกเกอร์เอาเฉยๆนะครับคาดลายก็ไม่มีอะไรมากตั้งแต่ซื้อมาแรกๆนะแล้วก็ใส่ตัวนี้นะครับบาร์ไว้จับสปอตไลท์นะตัวนี้ก็200กว่าบาท300ใน Lazada นะครับแล้วก็มีสาย rack หลังคา สายไฟสปอตไลท์นะมีครอบกระจกมองข้างนะราคานี้ตัวข้างบนเนี่ย
กระจ
ทำเอง นะครับ
กมองข้างนี้สดๆร้อนใช่ไหม
กระจกมองข้างไม่ได้มาเมื่อวานนะครับ
นี่ฮะสดๆร้อนๆนะครับ
สดๆร้อนๆเลย Lazada อีกแล้วนะครับนี่นะครับเป็นลาย Kevlar นะ
นี่ฮะเป็นคาร์บอน Kevlar นะครับ
ครับลาย Kevlar
สวยงามนะครับ
เสร็จแล้วก็อัปเกรดนะครับอัปเกรดยก2นิ้วเพราะว่ามันผมจะใส่ยางมัดทีนี้มันใส่ไม่ได้นะครับใจจริงเราไม่อยากยกหรอกนะครับเพราะว่ามันเสีย องศาเสียอะไรนะมันไปดัดเท่ากับว่าเราไปดัดแปลงมันก็ทำให้การขับเคลื่อนมันไม่ 100% นะครับแต่ว่าผมใส่ยางมัดไปล้อขอบ17นะของเลนโซ่แล้วก็ได้เปลี่ยนปีกนกบนนะครับปีกนกบนเป็น อย่างเงี้ยครับตัวเห็นด้านในไหมสีเทาๆนะครับสีเทาๆ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เป็นของ Profender นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทแล้วก็หักเลี้ยวให้ดู จะได้เห็นชัด
อันนี้ยังไม่ได้บอกราคานะครับตอนนี้ รู้สึกว่าจะปิดบังเรื่องราคามากเลยนะครับ เสียโต้งปิดบังเรื่องราคามากครับ
นี่ฮะนี่ครับ ปีกนกของ Profender เขานะครับตัวนี้ท่อนนี้ปีกนกบนเพราะว่ามันจะได้
ตอนนี้ ครับราคาเท่าไหร่ครับราคาเท่าไหร่
โอ้ไม่กี่ตังค์ครับไม่เท่าไหร่เองนะครับไม่กี่ตังค์นะครับเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์
ไม่กี่ตังค์ ไม่กี่ตังค์ไม่กี่ตังค์นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูเอาแล้วครับ
ดูในเพจของ Profender เขาได้เลยนะครับ
ไปดูนะครับไปดูเอาเด้อไปดูเอา
ใช่ ทำไมต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวองศามันเพี้ยนแล้วมันตั้งสูตรไม่ได้แล้วก็ช่วงยืด เนี่ยมันจะไปสุดก่อนนะครับมันจะมีช่วงจำค่าปีกนกเดิมเนี่ยมันยืดได้ไม่เยอะนะครับยืดได้ไม่เยอะแต่ตัวนี้ยืดได้ปกตินะครับความนิ่มนุ่มนวลก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะโช้คก็เป็นโช้คเดิมอยู่นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น ของตอนนี้งบ หมดพอดีนะครับงบหมดก็เลยใส่โช้คหลังของโตกิโกะก่อนนะครับกระบอกสีน้ำเงินเนี่ยฮะ
งบหมดพอดี คาดว่า
เป็นน้ำมันคาดว่า
ครับ
ไม่เกินเดือนนะครับเดี๋ยวก็จะใส่ครบเซตเพราะว่าผมสั่งตัวด้านหน้าของชุด Profender Mono ไปแล้วนะครับ นี่นะโตกิโกะนะครับเป็นโช้คน้ำมันนี้ก็ถือว่าดีนะต้นหนึ่งอันนี้บอกราคาได้ต้นหนึ่งไม่ถึง1,000
นี่นะครับ นี่ฮะกิโกะ
บาทนะ
ของถูกบอกราคาได้ครับของแพงไม่บอกนะครับ
คู่ ตัวนี้ ของแพงไม่บอกนะของถูกบอกได้นะครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช้ดีนะใช้ดีถือว่าหนึบในระดับหนึ่งเลยแหละครับดีกว่า
ครับ เนี่ย
NA เยอะนะครับแล้วก็ ถามว่าจะไปเท่าพวก Performance เลยก็ไม่ได้นะครับแต่มันก็อยู่ระดับกลางๆก็ถือว่าโอเคนะครับโช้คน้ำมันหลักร้อยนะหลักร้อยต้นละหลักร้อย ไม่เยอะนะครับใส่ข้อกระหล่ำนะครับใส่ข้อกระหล่ำโดยจริงๆแล้วผมก็ไม่อยากใส่นะครับแต่ว่ารถผมเนี่ยซื้อมาแพงนะ คอนเซ็ปต์ผมซื้อมาแพงต้องใช้ให้มันคุ้มนะครับไม่ใช่จอดอย่างเดียว
ราคารถเท่าไหร่ครับ
คันนี้1,100,000 ทอน1,000
1,100,000 ทอน 1,000นะครับ
นะครับผมก็ซื้อมาแพงอ่ะเราต้องใช้ให้มันคุ้มเงินล้านนะครับไม่งั้นเราขาดทุนนะไม่งั้นเราขาดทุนก็เลยใส่คอกไปเพื่อขนลงอะไรอะไรเงี้ยนะครับหรือท่านใดอยากเห็นว่ามันบรรทุกได้ขนาดไหนไปดูคลิปหลังๆของปุ๊บปั๊บออนทัวร์ได้นะครับ
ครับ นะครับผมใช่ครับไปดูปุ๊บปั๊บออนทัวร์เลยครับ เอาครับตอนนี้เราตัดฉากไปที่ปุ๊บปั๊บออนทัวร์เลยครับผมเปลี่ยนช่องเลยครับผม
นะครับส่วนภายในก็ไม่มีอะไรนะครับภายในก็เดิมๆแต่ว่าอัปเกรดพวกลำโพงเป็นของ
ครับ
JBL นะครับหน้าและหลังเลยนะครับสองทางเป็น6นิ้วนะครับ6นิ้วทำอะไรกันนะ ร้อยครับผม
เยี่ยมครับผม คุณนางเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ ยางก็จะเป็นยางมัดนะเบอร์ตัวนี้จะเทียบเท่าเบอร์31นะครับ เบอร์มัน265 70 R17 นะครับตัวนี้ของเลนโซ่เป็นผมใส่ดีสโตนนะงบมีแค่นี้นะครับใจจริงอยากใส่ BF อยากอะไรเงี้ยมันก็ สมรรถนะมันไม่ได้ต่างกันนะครับเพราะว่ามันเป็นยางมัดเจอโค้งเราก็ต้องผ่อนอยู่แล้วนะมันไม่ใช่ยางแบบ AT นะ นี่คือ
ได้ข่าวว่าไปติดมาเหรอครับถึงเปลี่ยนยางมา
ยางบ้าง มันเป็นฝังใจครับฝังใจไปติดโคลนมานะครับจากทริปที่แล้วของช่องนายแสบทีนี้มันฝังใจเราออกจากโคลนนั้นมาได้นี่เราก็มาเปลี่ยนยางมัดพอเปลี่ยนยางมัดปั๊บดูเพื่อนๆครับมาทราย
มาใส่
กูอยากไปแก้มือมาก <laughs> ตอนนี้
เดี๋ยวนี้เขาพอเปลี่ยนยางปุ๊บนะครับเขาหันไปเล่นมาเล่นทรายกันหมดแล้วนะครับผม
แล้วถามว่าจะไปเล่นโคลนตอนไหนยังไม่รู้แล้วกูเปลี่ยนมาทำไม
ไม่รู้ฮะ
<laughs> ก็จะจริงๆแล้วเนี่ยยางครับมาทะเลทรายอย่างเงี้ยมันยางอะไรก็มาได้ขอให้ปล่อยลมยางนะปล่อยลมยางให้มันนิ่มๆหน่อยนะครับก็วิ่ง
ยางเดิมมาได้ไหมครับยางเดิม
ยางเดิมก็มาได้
มาได้เนาะ
แต่ว่าไม่ชัวร์แต่ว่ารถเตี้ยยังมาได้เลยเนี่ยนะคันนี้นะครับ
มาได้ครับเพราะลากมาครับลาก
ก็ลากมานะครับ <laughs> นะไม่มาขับสี่มันมาได้อยู่แล้วยางเดิมก็มาได้อย่างดูไบเห็นไหมแลนด์ครูเซอร์เขาจัดทริปไปเนี่ยก็ยังยาง high terrain นะยาง high terrain เขาก็ยังวิ่งทะเลทรายได้เลยนะครับแต่ว่าก่อนที่เขาจะวิ่งเขาปล่อยลมยางเหลือประมาณ10 กว่าปอนด์เองมั้งนะครับทั้ง4ล้อเขาก็วิ่งได้สบายๆจอดได้ด้วยจอดแล้วก็ออกตัว ก็อยู่ที่สมรรถนะของรถด้วยนะ อันนั้นมันแลนด์ครูเซอร์เนาะคันนึงตั้งหลายล้านนะครับเนาะแต่เจ้านี้ก็เห็นแล้วนะครับในคลิปของที่แล้วไปนะครับของปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับ
ปุ๊บเอาทัวร์ครับ
ก็ผมทำให้ดูแล้วว่าติดทรายนะครับ
ครับผมกดเปลี่ยนช่องไปเลยนะครับตอนนี้
โอเคก็ไม่มีอะไรครับคันนี้เดิมๆ
ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ดูฝั่งนี้กันบ้างครับ
ครับ ฝั่งนี้เดิมๆมันก็ไม่มีอะไรนะคันนี้ไม่ได้ทำอะไรเยอะนะครับ
มีอะไรครับมีอะไรมีอะไร เห็นกระบอกอะไรอยู่ข้างบนนะฮะคืออะไรครับ
อ๋อเป็น
ไปใกล้ครับไปใกล้
ตัวเนี้ยศัพท์ทางการเขาเรียกว่า awning นะครับอ๋อ
อะไรนะฮะ
awning
อะไรวะ
awning นะครับหรือกันสาดข้างรถนั่นเองนะ
อ๋อ
กันสาดก็คือว่าเวลาเรามา
ผมได้ยินว่าออรัสออรัสอะไร
ใช่ครับไม่ใช่ มันก็จะกางออกมาแค่นั้นเองนะครับกาง
อ๋อ
ออกมาให้เป็นร่มเวลาแคมปิ้งนั่งกินอะไรกันนะครับ
ครับ ครับอันนี้เท่าไหร่ครับการสารเท่าไหร่ครับ
มันมีสตาร์ทตั้งแต่จำไม่ผิดประมาณ 7,500 บาทนะครับเริ่มต้นมันแล้วแต่ความยาวนะครับจะกางออกมาเนี่ยอยู่2.50
7,500 นะครับครับผม
เมตรตายตัวอยู่แล้วนะครับ
นะครับ
แต่ว่าความยาวของด้านกว้างเนี่ยความกว้างของมันเนี่ย นะมันมีตั้งแต่2 เมตร ตั้งแต่เมตร5เมตร80 2 เมตร2 เมตร50 3 เมตรนะครับประมาณนี้ไล่ไปนะครับไล่ทีละ 50กันน้ำ
กันน้ำ 100%
100% ครับตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับแต่ว่ากันน้ำตรงหลังคาแต่ว่ามันไม่ได้กันทางศาสตร์นะแต่ของผมก็รั่วละ
ครับ ทำไม ครับ
<laughs> มีรูนิดหน่อยนะประสบการณ์มันเยอะนะประสบการณ์มันเยอะก็ไม่เป็นไร
อันนี้เป็นตัวแทนจำหน่ายเองเนาะ
ใช่ครับคือ
น่าน
<laughs> เดี๋ยวเข้ามาติดต่อผมได้นะครับมีทุกแบรนด์นะ
น่านนะครับ ขายของอีกแล้วครับผม
ทั้งเต็นท์หลังคาอย่างนั้นก็มีนะเต็นท์หลังคาอย่างนั้นก็มีนะครับ
เป็นหลังคาอย่างนี้ก็มีนะครับ
คืออย่างเงี้ยทำไมผมทำมาขายคืออุบลมันไม่มีผมหาซื้อยากนักติดต่อแม่งเป็นตัวแทนขายหมดเลยนะผม
โชคเชิกอะไรก็
โชว์ผมก็อยากได้นะอยากได้ติดต่อเอามากูขายเลยดีกว่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ
นะครับใครสนใจนะครับตัวเปิดตัวแทนเพิ่มนะครับ
ใช่ครับก็ติดต่อมาได้นะ
ครับผมติดต่อได้นะครับช่องปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับ
ครับผม ครับผมถูกต้องครับผม
ครับติดต่อช่องปุ๊บปั๊บออนทัวร์เลยครับ
ก็ไม่มีอะไรเยอะก็มีแค่กันสาดนี้ก็ลาซาด้านะครับลาซาด้าไม่กี่ร้อยนะคู่หนึ่งไม่กี่ร้อย
ครับ
ก็ดูเป็นผมจะสไตล์คอสหน่อยนะเอาเป็น
นี่คือ ครับสเต็ป cross country ครับ
ใช่สเต็ปคอสที่ไปได้ทุกทาง
สเต็ปเขาเรียกอะไรนะอุทยานเนาะ
สเต็ปอุทยานครับ
ไปได้ทุกที่ครับ
หรือก็เป็นภาษาศัพท์ four wheel ยก2สเต็ปอนุบาลนะครับอนุบาลไปได้นะครับ
สเต็ปเริ่มต้นสเต็ปเริ่มต้น
ใช่ไปได้เมื่อกี้ลงทางลงมาก็ค่อนข้างที่เอาเรื่องอยู่ก็ยังได้
ใช้งานได้ลุยได้นิดหน่อยนะครับ
เป็นไรบ้างวะ บุบเปล่าวะไม่บุบไม่โดนนะ
ไม่โดนนะครับ
<laughs> ก็เป็นห่วงอยู่ตอนแรกเป็นห่วงว่ามันลึกนะครับมันลึก
นะครับนี่คือรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับรถใหม่ป้ายแดงนะครับ
ใช่ครับ ซื้อป้ายแดงมานี่ครับปีหนึ่งละนะครับปีหนึ่งละ
ปีหนึ่งแล้ว
ใช่ก็ยังดีอยู่เครื่องก็ยังดีเครื่องก็กรองอากาศก็ใช้ของ H&R นะครับของเปลือย
น่า ครับใครสนใจนะครับใครสนใจ
H&R ก็ติดต่อได้นะครับ
ติดต่อได้นะครับใส่เข้าช่องเลยนะครับ
คันนี้ผมแต่งอะไรผมขายแม่งหมดอะนะครับติด
นะครับ
ผมแต่งอะไรเข้าไปเนี่ยผมเป็นตัวแทนขายหมดเอาง่ายๆวนมันอยู่ไกลนะครับแล้วก็มันหายากบางทีเราทำความสะดวกมาให้กับผู้ใดที่สนใจก็หาความสะดวกไปถึงหน้าบ้านท่านเลยดีกว่านะดีกว่าที่ผมมองอย่างนี้คือ
ครับ
ผมจะทำอะไรไปเนี่ยผมก็ต้องหารายได้กลับมาได้ด้วยนะครับเสียเงินไปเราก็ต้องมีรายได้กลับเข้ามาผมมองอย่างนี้
นะพูดดีครับพูดดีมาก
ครับถูกต้องไหมครับ
ตรงนี้พูดดีมากครับ
ครับผมอย่างพี่แซมเนี่ยเปลี่ยนยางนะครับเปลี่ยนยาง
เปลี่ยนยางครับ
นะครับกี่หมื่นนะครับ
อะไรนะ
เนื้อกี่หมื่นครับ
เดี๋ยวค่อยทีละคันครับเอาคันนี้ก่อน
<laughs> เปลี่ยนยางยางเก่ามาป่าอย่างนี้ครับมาทะเลทรายยางอาแบกมาขายยัง <laughs> ยังมีร้านค้าขายยางเก่าด้วยนะครับ
ขายได้ทุกที่ครับขายได้ทุกที่
ได้ทุกที่นะครับ
ครับผม
คือเรามันก็ต้องมันก็เรียกว่าเงินหมุนเวียนนะครับมันต้องมีรายได้เข้ามา เคียเคียเคีย เองคือ
อนาคตจะยกขึ้นอีกกว่านี้ไหม
คงไททันครับเป็นวีโก้เป็นยี่ห้ออื่นผมยก4ยก6ไปแล้วนะครับแต่ว่าไททันค่อนข้างที่จะหาของใส่ยากแล้วก็มันจะ match เยอะมันหมดเยอะเอาง่ายๆมันหมดเยอะชาวบ้านชาวเรือนเขานะครับเรื่องระบบช่วงล่างของไททันนี่มันละเอียดอ่อนนะละเอียดอ่อน
ระบบไฟฟ้ามันเยอะเนาะ
ใช่ครับไม่ว่าไม่เยอะไม่ว่ามันช่วงล่างมันโอ้มันอลังการ นะครับมันต้องใส่ชุดเฉพาะของมันอย่างโช้คที่ผมว่าจะไปใส่ของ Profender เนี่ยอยากใส่ตัวท็อปกระบอกแดงๆอะไร OEM 2.5 ก็ใส่ไม่ได้นะครับมีแค่ sub tank ปรับ8แค่นั้นเองที่มันรองรับ
ใส่ไม่ได้นี่หมายถึงมันใส่ไม่ได้หรือว่า
มัน
กลัวเมียรู้ว่าราคาเท่าไหร่
ไม่ใช่ <laughs> มันใส่ไม่ได้จริงๆนะครับมันมีสูงสุดแค่ปรับ8นะครับกระบอกแค่นั้นเองเป็น sub tank นะอย่างโช้คหน้าเป็น sub tank แต่หลังมันอย่างใบพัดเนี่ยโช้คหลังใบพัดของ Profender ผมก็ไม่ใส่ไม่ได้อีกนะครับจำเป็นได้แค่ piggyback แค่นั้นเองนะก็เลย ค่อนข้างที่จะหมดเยอะนะหมดเยอะสำหรับค่าจะแต่งยกสูงขนาดนั้นหมดเยอะจริงๆนะครับแล้วก็ทั้งยางทั้งอะไรอีกนะครับอย่างพี่แสบในยางก็หลายหมื่นนะครับหลายหมื่นนะครับเมียพี่แสบดูก็ดูไว้ด้วยนะครับค่ารถจ่ายหมดยัง
เขาให้มาฟรีครับสนับสนุนครับนักแข่งนะครับ
ครับ สเต็ป <laughs> สเต็ปก็นี่ครับบ้านๆนะครับไปสเต็ปอุทยานนะสเต็ปก็คือความคิดผมคือยกแค่นี้พอนะครับไปได้เท่าที่ไปนะครับเข้าไปไม่ได้ไปรถคนอื่นเขาจอดแล้วก็ขึ้นรถคนอื่นเข้าไปนะครับ
นั่นครับประหยัดครับ
มันก็ เป็นการ save
จอดไว้บ้านเนี่ยครับถ้างั้นไม่ต้องไปครับ
<laughs> เป็นการ save รถตัวเองด้วยนะครับแต่ว่าอยากจริงๆเนี่ยทริป
อยากไปไหนฮะอยากไปผาตัด
ผ่าตัดก็
ได้ข่าวหรือลาดลีหรืออะไร
ตอนนี้ ก็นี้มีสอง
อะไรนะเขาโจม
choice ไม่ผ่าตัดก็พวกเขาก็โจมอะไรอย่างเงี้ยนะครับทางราชบุรีไปอย่างนั้นนะ
เร็วๆนี้ใช่ไหม
ใช่ก็เร็วๆนี้นะเดี๋ยวดูคลิปนะครับ
ดูคลิปนะฮะจะได้ลากไททันแน่นอนนะครับผม
ช่องนายแสบก็น่าจะไปนะครับน่าจะไปเพราะเขามีรถพร้อมแล้วนะครับผมก็พร้อมเต็นท์เราพร้อม
ครับ ครับ ลากละ300นะครับ
200ก็พอมั้งเทคนิคนะเทคนิคสำหรับท่านใดที่อยากได้ไททันนะ
นี่สำคัญตรงนี้ครับ
ผมแนะนำนะครับอย่าซื้อตัวท็อปเหมือนผมไอตัวเซ็นเซอร์เยอะๆกล้องรอบทิศทางอย่าซื้อนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถใส่ winch หน้าได้แล้วก็ไม่สามารถใส่กันชนเหล็กได้เพราะว่าไอตัวเวลาเราถอยเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์บอกรถวิ่งรถอะไรใช่ไหม มันทำงานกับพลาสติกเท่านั้นนะครับเซ็นเซอร์แปะเข้ากับพลาสติก แต่ถ้าเมื่อมันมีเป็นเหล็กมาเนี่ยทำไม่ได้ผมถึงว่าผมใส่กันชนเหล็กไม่ได้อยากใส่ชิบหายไปป่วงมากตอนนี้เพราะว่าอยากใส่ winch นะครับเพื่อนๆก็ใส่ winch หมดแล้วก็เลยมานั่งคิดใหม่นะครับอย่าเอารุ่นท็อปนะครับเอารองท็อปเป็นขับ4รองท็อปดีกว่านะเกียร์ออโต้ก็ได้นะแต่อย่าให้มีเซ็นเซอร์เยอะแยะมากมายมันเพี้ยนไปพอเราใส่ของแต่งเข้าไปมันใส่ได้นะครับแต่ว่า ต้องหาช่างเก่งๆในการ เขาเรียก hack map มันอะ hack กล่องมันนะครับกะระยะเซ็นเซอร์ไม่งั้นค่าเซ็นเซอร์มันเพี้ยนปั๊บมันตัดกำลังเครื่องยนต์เลยแล้วเร่งไม่ขึ้นนะครับประมาณนี้ ตัวนี้ก็เลยเป็นเดิมๆทำไม
ครับ ก็แล้วแต่จุดประสงค์นะถ้าเกิดใครจะสายลุยนะสายเที่ยวสาย
แต่งไม่ได้ ใช่
นั้นก็
เสี่ยโต้งแนะนำให้เอารุ่มรองท็อป
ข้าสาย
นะถ้าเกิด
ข้าสายลุยจริงๆอ่ะเอารองท็อป
ใช่รองท็อปจะ
จากดีกว่า
ทำได้ดีกว่า
ใช่แต่ถ้าเป็นอุทยาน
นะครับ ใช้งานประจำ
ใช้งานประจำก็ต
ครับใช้งานัประจำใช้งานในเมืองก็เอาตัวท็อปเลย
วนี้ได้เลย ตัวนี้ดีเลยตัวนี้ดีเลยเพราะว่ามันกล้องมันเห็นอะไรหมดรอบทิศทางนะครับจอดรถง่ายอะไรง่ายประมาณนี้นะครับ
ครับ
ก็ประมาณนี้แต่ว่าดีหน่อยคือว่าผมก็
แล้ว
save เรื่อง winch นะ เพราะว่าเพื่อนๆในกลุ่ม winch ทุกคันผมก็สบายนะครับ <laughs> สบาย
น่าสบายก็ยอมเสียครับวินละ300ไปครับผม
ไม่ใช่ครับ กลุ่มนี้ดีอย่างนะครับคือเป็นพี่น้องกันจริงๆนะกลุ่มปุ๊บปั๊บ 4x4 นะครับผมเซฟหรือเซฟอุบลเนี่ย
ครับ
นะครับ เป็นพี่น้องกันนะครับมีปัญหากันไม่ทิ้งกันนะครับ
ใช่ครับ ใช่ไม่ทิ้งกันครับผม
ใช่ใช่อย่างผมเนี่ยผมไปก่อนอยู่แล้ว
มันหลอกผมมานี่แหละครับมันหลอกผมมาเนี่ยผมมานอนตากน้ำค้างอยู่เนี่ย
ก็แรกคุยกับพี่แสบนะก็มาแต่เมื่อคืนนะแล้วผมก็ไม่ได้มานะครับพอดีภรรยาบอกห้ามออกทุกอาทิตย์
ใช่ครับ
ไม่ไหวก็เลยมาตอนเช้านะมาตอนเช้า
ภรรยาชวนต่อแขนลูกนะครับ ครับ
ยังท้องอยู่ยังท้องอยู่ยังจะแตกแล้วใกล้จะแตกแล้ว
ยังท้องอยู่ยังท้องอยู่ ครับผม
แล้วก็ไม่มีอะไรก็จบประมาณนี้นะครับประมาณนี้ในการ
ครับประมาณนี้รถก็ประมาณล้านกว่านะ
ร้านกว่าแต่งก็ประมาณอีก
ประมาณเท่าไหร่ครับแต่งรวมๆแล้วเอาเท่าที่เห็นเนี่ยอะ
ของแต่งจริงๆผมหลักหมื่นนะประมาณครึ่งแสน
ประมาณ เท่าไหร่นะ
ครึ่งแสนครึ่งแสน ประมาณ50,000ประมาณนี้
ไม่ใช่นะดูแล้วไม่น่า
ยางก็
นะ
20,000
ข้างในได้เอ้ยนี่เหลือตัวข้างในเนี่ยเห็นแวบๆอยู่
แม็กก็ไม่กี่บาทผมไม่ทำไม่เยอะ
ข้างในทำอะไรไหมข้างใน
ข้างในก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับเดิมๆ
ทำนี่ผมเห็นอยู่นี่ผมเห็นตรงคอนโซลอยู่อะไรเนี่ยตั้ง
เห็น อ๋ออันนั้นมัน1,000 กว่าบาทไอตัว
ไหนดูหน่อยที่ดูหน่อยเดี๋ยวให้ผู้ชมดูหน่อย
เขาเรียกอะไรอะระดับน้ำนะครับเวลาเข้าป่านะ
ใครสนใจนะ เผื่อคนไม่รู้ก็มีเห็นไหมเนี่ย
นะครับตอนนั้นนี่มันจะมืดๆนี่ครับตัวนี้ก็จะบอกความเร็วนะครับมันจะมีตั้งค่าทั้งไมล์แล้วก็กิโลนะ
อืม
แล้วก็ ละติจูดลองติจูดนะตัวนี้ นะครับแล้วก็ระดับสูงจากน้ำทะเลนะครับ แล้วก็ เอียงซ้ายเอียงขวาเป็นระดับน้ำตัวนี้นะครับตัวนี้หน้าทิ่มหน้าโด่งตัวนี้นะครับ ท้ายตกอะไรอย่างนี้แล้วก็เข็มทิศ
อืม
ประมาณนี้บอกไฟบอกโวลต์บอกอะไรนี้ประมาณนี้นะครับ ไม่แล้วก็เวลา
อืม
นะมีเป็นเวลา นะครับ
และรุ่นท็อปขนาดนี้ไม่มีอะไรติดมาให้เหรอครับต้องซื้อเพิ่ม
ต้องซื้อเพิ่มมันไม่มีมาครับเป็นสตาร์ด้ารุ่นเก่ายังมีมานะเสียดายอยู่ผมเคยไปถามสตาร์ด้านะ10,000 กว่าบาทก็เลยไม่ซื้อซื้อเนี่ย1,000 กว่าบาทสั่งนอกมานะสั่งจากจีนนะในลาซาด้า
นี่ขนาดตัวท็อปนะครับ ต้อง
ในโหมดก็ไม่มีนะเห็นว่าฟอร์ดมีนะฟอร์ดมีในโหมดใช่ไหมมีไหม
อะไรฮะ
ฟอร์ดมีไหมเอเวอเรสต์
มีครับมีครับมีเอเวอเรสต์มีอยู่แล้วครับ
มี เอเวอเรสต์มีเห็นไหมแต่มันก็ 1.6 ล้านเนาะ
เอเวอเรสต์มี ครับ เนาะ
โอเคนะฮะก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับรถมิตซูบิชิตัวใหม่ล่าสุดนะครับตอนนี้นะนี่ก็คือของ เสี่ยโต้งนะฮะในช่องปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะฮะอย่าลืมนะฮะถ้าเกิดว่าชอบใจนะครับก็กดไลค์นะฮะกดแชร์นะครับกดติดตามในช่องด้วยนะครับ EP หน้านะครับเป็นอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับผม โอ้นี่ฮะพอดีนะครับรถอาวุธเยอะนะฮะ รถอาวุธเยอะนะฮะ ยางดีนะครับ ดูฮะ